สวัสดีครับ เพื่อนชาว Facebook และโซเชียลแคม ทุกคนครับผม วันนี้ผมขอมาพูดอะไรหน่อย คือในมารยาทในการเล่นเฟซนะ ฝากถึงชื่ออะไรวะ
อาทิตย์
ดูแป๊บ คือมี ผมถ่ายรูปกับน้องนะ และผมก็ไปโพสต์ในเฟซผมเนี่ยถ่ายอะไรดูหน้า มันมีคนที่ไม่ใช่เพื่อ
อาทิตย์มานะดี
นผมนะชื่ออาทิตย์มานะดีนะ เข้ามาคอมเมนต์มาด่าพวกผม คือแบบว่า ถามว่านะคุณต้องการอะไรคุณพูดมาเลยนะทำนั้นมันไม่โก มันไม่ใช่จิโก อย่าไปแอบซ่อนๆ 092 443 4857 โทรมานะเข้าใจปะผมโพสต์รูปเนี่ยถ่ายรูปกับน้องผมแล้วผมมาโพสต์ในเฟซผมเนี่ย มันไปทำอะไรครับ มันไปทับขาคุณหรือไปทับหัวคุณ ผมไม่เข้าใจงั้น ถามว่าคุณจะหาเรื่องผมมา คุณเอาเวลาตรงนั้นนะ ไปทำมาหากินนะเลี้ยงครอบครัวคุณเนี่ยวะเย็ดแค่ไม่เข้าใจวะทำไมมันอยากดังหรือไง หรือยังไง อยากมีเรื่องหรือว่างงานหรืออะไรไม่เข้าใจบอกลองช่วยพูดให้เข้าใจหน่อยนะได้ปะไม่มีใครกลัวใครหรอกกลัวคนดีเว้ยว่าไงตามเพื่อนไอ้เหี้ยมันรูปที่ผมโพสต์นะที่แกเข้ามาเม้นผมอะมันชื่ออาทิตย์มานะดีมันมาเม้นด่าท้ายๆนะแกเข้าไปดูเลยคอมเมนต์นะท้ายที่แกเม้นกับผมอะที่ผมเม้นตอบแกแกลองเข้าไปดูเว้ยเพื่อนมันอาทิตย์บ้านแกอยู่ไหนวะแกบอกหน่อยดิ ผมโพสต์ของผมถ่ายรูปโพสต์ในเฟซ ผมไม่รู้ผมเรื่องอะไร ไม่เข้าใจวะ แกผมไปหาเรื่องแกหรือไง ผมก็โพสต์ ที่เฟซผมนะเว้ยผมไม่ได้ไปโพสต์ที่เฟซแกนะเว้ย ผมไม่รู้หรอกว่าแกจะเก่งอะไรไงผมไม่ได้สนใจหรอกผมก็อยู่ของผมนะ แกก็อยู่ของแกไป รูปอาจารย์ผมถ่ายรูปเนี่ย สักพักหนึ่งแล้วผมไปโพสต์ ในเฟซผมและคนชื่ออาทิตย์มนัสดี มานะดีนะ มันมาคอมเมนต์ด่าผมสองคนนะ เพราะผมเป็นยี่อะไรกัน มัน ผมก็ไม่รู้จักมันนะ ผมไม่รู้หรอกว่าคุณ ต้องการอะไรอะ คุณอยู่ที่ไหนคุณก็ โทรเอา บอกเบอร์ไปละเข้าใจปะ แชทมาก็ได้แชทมาผมก็ได้มาคุยกันเนี่ย ผมไปทำอะไรคุณอะไรเงี้ยคุณก็บอกผมดีๆแต่ผมว่าผมไม่ได้ไปทำอะไรคุณนะเพราะแค่รูปถ่ายมัน ผมถ่ายแล้วผมโพสเนี่ยมันผิดปะผมถามหน่อย คนอื่นเขาก็มีเฟซเขาก็ถ่ายโพสเฟซเขาถ้าผมไปแท็กด่าคุณหรือผมไปแท็กว่าคุณเนี่ย คุณค่อยมาด่าผม ผมก็ไม่ใช่พระอิฐพระปูนนะเว้ย ใช่ปะ ผมไม่ใช่คนดีนะเว้ย มาเม้นว่าแล้วจะมาอยู่เฉยๆอะ มารยาทมีมั่งดิเฮียโตเป็นควาย ใช่ปะ อย่าให้ผมต้อง ใช้นิสัยหยาบเลยผมไม่อยากหยาบกับใคร มันไม่ดี พวกเด็กรุ่นหลังมันจะเอาตัวอย่างแล้วมันจะดูไม่ดี นะ
อะไรกับพี่ลาย
นี่ดูคอมเมนต์เนี่ยมันเม้นด่าไอ้เหี้ย พาขึ้นไอ้สัส
ใคร
ไม่รู้จักมันนะมันชื่ออาทิตย์มานัดดี
หน้ามันกูดูหน้ามัน
นี่เฟซไอ้ตูน มันเม้น
หน้ามันกูดูหน้ามัน
มาได้ไง
อยู่
กำลังคุยกับพวกไอ้ตั้มพวกเพื่อนกูเด็ก
ตาย อยู่ตาย
ผมกำลังคุยกับพวกเพื่อนผมมา ไม่เจอ10 กว่าปีแล้วพวกเด็กกรุงเทพเด็กฝั่งธนนะ ไอ้หามาเม้นว่าเราไอ้เหี้ย
แรงที่คอ
โถ่เอ้ย มึงกินเหล็กกินหินนะกูกลัวมึงไอ้สัตว์มึงอย่ามาเก่งในคอมในหน้าเฟซเลยมึงอย่ามาเก่งเลยเหี้ย กูบอกให้
บล็อกไปแล้ว บล็อกไปแล้ว
เป็นไงมันบล็อกแล้ว มันบล็อกเฟซแล้ว ไอ้เหี้ยมึงนักเลงขี้หี
ใจไม่สมอง
อาทิตย์มานะบุญไอ้สัตว์ แชร์ให้ผมหน่อยนะ มันเม้นมาแล้วมันก็บล็อก มันเม้นมาด่าผมแล้วมันก็บล็อกไอ้เหี้ย ผมไปทำอะไรให้พวกมันวะ ผมไปโพสต์ด่า มันแล้ว เน็ตผมก็เติมเองผมเอาเงินมันไปเติมเน็ตป่ะ จ้า แชร์ผมหน่อยนะ ไอ้พวกเก่งในหน้าเนี่ย ไม่ชอบอ่ะ ผมอยู่ของผมมีดีอย่ามาหาเรื่องเลย ผมบอก ผมก็รู้ว่าคุณไม่กลัวผมหรอกนะ ทำไมผมอยู่ของผมดีๆทำไม มันหนักหัวกระบาลใครอะ ผมก็โพสต์หน้าเฟซผมอะ ขอบใจมากบอม ผมไม่ได้ไปหาเรื่องแก ผมถ่ายรูปพี่แล้วผมโพสต์ในเฟซผมมาไกตูน มันชื่ออาทิตย์มนัสดีแล้วมันเม้นมาด่าผมสองคนอะ เมื่อกี้เนี่ยผมเปิดเจ้าให้ในกล้องดูมันบล็อกเฟซไอตูนเลย ผมเจอเพื่อนผมที่ฝั่งธนนะพวกไอ้โจ๊กปากเขียวโรคจิตพวกแก๊งลายพรางเว้ยบอยอะ
แล้ว
มันก็เม้นเข้ามาหาผมไม่เจอกัน10 กว่าปีเจอกันอยู่ที่ลาดยาวนะสมัยผมอายุ20 21นะ
ใครทั้งมา
พี่เด่น
กินข้าวหรือพี่เด่น ข้าวพี่เด่นอยู่
แล้ว มันเม้นมาด่าผม ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันมาด่าผมเรื่องอะไรอะ ผมก็ไม่เคยรู้จักมันนะ แล้วมันก็ไม่ใช่เพื่อนในเฟซผมอะ ผมก็โพสต์อยู่ในเฟซผมนะมันเม้นด่าผม ไม่ได้ว่าอะไรมันหรอก
ยิ้มหน่อย
โกจริงบล็อกเฟซทำไมวะ อายเขาหรือไง นักเลงกล้าทำกล้ารับหน่อยดิ จิโก
เดี๋ยวหวดนะ
ใช่ปะ
เอาป่ะ
ผมไม่เคยไปหาเรื่องคุณหรอกนะ ผมก็ไม่เคยมามีเรื่องกับผม
กูทะเลาะข้าวอยู่ไหน
พี่ก็บอกกินแต่แขกข้าว
ทะเลาะข้าวอยู่ที่จันไหน
ไอ้แขกมันทะเลาะกับข้าวอยู่พี่
ที่ไหน
ใช่ปะ
แม่มันตักน้ำเข้ามาตรงนี้มาเล่นไม่ได้เอาไปตาฝน
มันไม่มีใครกลัวใครหรอกแกก็ไม่ได้กลัวผมผมก็ไม่ได้กลัวแกหรอก ผมกลัว
อยู่
ใช่ปะ
ให้หลานเราเนี่ย
ผมกลัวคนทำมาหากินคนที่ไม่ยุ่งกับคนผมกลัวใช่ปะ
อ๋ออยู่ร้านหลี
คนอย่างแกผมไม่กลัวหรอก
เท่าไหร่
ผมก็เม้นด่าได้แกถ้าแกโพสสาธารณะมานะ
ไปบ้านแม่
แล้วแกจะรู้สึกยังไงวะผมถามแกหน่อยดิ
อยู่บ้านแม่ผมพาไป
ไอ้ตูนมันด่าเราว่าอะไรวะ ถึงเม้นด่ามา
เมนว่าเพื่ออะไรวะ
มึงถามว่า มึงโพสต์ เพื่ออะไรวะ
ไปก็เพิ่งติดแต่ติดจากแล้วไปที่อยู่เมือง
ผมไม่เจอเพื่อนผม11 ปีพี่11 ปีนะผมย้ายจากวัยหนุ่มเข้าไปของเปรม วันนี้ยึดอำนาจทักษิณนะ ขอบใจมากตอง
นะ
แล้วผมก็ถามมัน เม้นไม่ถามมัน มันก็พูดอะไรผมก็ไม่ได้มันอยู่เฟซไอตูนแล้วมันบล็อกไอตูนไปละ มันเปิดให้ผมดู
ไม่รู้กูป่ะ
ไม่มี
ไม่มี
เพิ่งถ่ายเมื่อกี้เนี่ยถ่ายแล้วก็นี่
เนี่ยเราจะไปในตัวเมืองนั่นเลย
โพสแป๊บเดียวเอง สวัสดีเอ็ม สวัสดีพี่
ถามกันเลยเดี๋ยวนะ
ผมคือแบบผมไม่ชอบนะ ทำไมวะพวกผมจะอยู่แบบคนดีๆอ่ะอยู่แบบ คนทั่วไปสามัญชน อยู่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครเงี้ย ทำมาหากินของผมไปอ่ะมันไม่ได้หรือไงอ่ะ มัน ให้โอกาสพวกผมหน่อยไม่ได้หรือว่าต้องให้ผมไปตีรันฟันแทงไปฆ่าคนไปอะไรคนอย่างเงี้ย เป็นสวะสังคม หรือไง ทำไมต้องบีบให้พวกผมต้องไปทำแบบนั้นด้วยทั้งที่ ผมก็ไม่ได้ไปอะไรกับพวกแกเว้ย
ต้องเป็นคนดี
พยาบาอาทิตย์ ถ้าแกดูอยู่นะเว้ย แกตอบผมมาเลย ใช่ปะ
ปรับทุ่มกันจบไปดอน
ผมก็ไม่เข้าใจหรอก
บอกเราไม่ใช่นักเลงใส่เกงนักมวย
ผม ไม่ใช่ ใส่กางเกงนักมวยอย่างจานแขกเขาบอกอะนะถ้าแกดูอยู่นะใครรู้จักนะเป็นเพื่อนเฟซชื่ออาทิตย์มนัสดีนะ เป็นเพื่อนในเฟซใครนะแชร์ไปหน่อยครับแชร์ไปให้เขาให้เขาได้ดูหน่อยอะ ผมอยากรู้ว่าเขามาหาเรื่องผมเรื่องอะไรใช่ปะ ผมไปทำอะไรให้แก
ทอดไข่อยู่ เปิ้ลมาเนี่ย
นะผมอยู่ของผมเนี่ย
เปิ้ลเปล่า
ทำมาหากินของผมอะทำไมแกต้องบีบให้ผมเป็น คนสร้างปัญหาเป็นพวกเกเรพวกอันธพาลวะผมไม่เข้าใจวะ แกทำไมต้องมาบีบผมมาต้องให้ ผมออกมาแบบให้คนอื่นเขามาประณามพวกผมวะ ผมอยากรู้แค่นั้นแหละ ผมสักลายเนี่ย ผมอยากเป็นคนที่แกไม่ชอบขี้หน้ามากหรือยังไง ใช่ปะ บอกผมหน่อย ผมสักเนี่ยผมอยู่ของผมเงี้ยมันก็ตัวของผมเนี่ยผมโพสต์มันก็รูปของพวกผม พี่มันโหพวกเพื่อนผม10 กว่าปีพี่ติดคุกในลาดยาวอะทำไมผมดื้อๆอยู่อะ เนี่ยพวก เนี่ยพี่เข้าไปดูเลยในคลิปไอ้เก่งอะมีพวกเพื่อนมาไอ้โจ๊กปากเขียวโรคจิต ไอ้บอยลายพางไอ้ตั้ม ชุดทักษิณโดนยึดอำนาจอะตาย9 ศพอะชุดพวกเพื่อนผมเนี่ย ผมก็อายมันนะดิ ผมไม่ได้ไปทำอะไรให้มันนะพี่
ตายแล้วอยู่กูเลย
ใช่ป่ะ แกผมฝากบอกนะแก ไม่พอใจอะไรผมแกบอกมาเลยไหมแกมาทำอย่างนี้ป่ะผมไม่ได้ไปทำอะไรให้แกนะผมอยากรู้ ถ้าผมไม่ทำอะไรให้แก ไปด่าแกหรือไปว่าแกเงี้ย แกโทรมาด่าผมเลยแกแชทมาด่าผมเลยใช่ป่ะแกไม่ควรมาทำอย่างนี้ใช่ป่ะ โตๆแล้วไม่เด็กน้อยป่ะ พอแกคอมเมนต์มาด่าผม แล้วแกก็ มาบล็อก ผมก็ไม่เข้าใจอ่ะ แกนักเลงแบบไหนอ่ะ แกอันธพาลนี่ว่า แกพยายามบีบให้พวกผม มองเขามองไปว่าพวกผมเป็นคนเลวตลอดนี่ว่านะ ทำไมพวกผมจะเป็นคนดีมั่งไม่ได้ไง ผมถามแกหน่อยดิแกดูอยู่อ่ะ แกเอาไปพิจารณานะเว้ย ผมไม่เคยไปวุ่นวายแกนะเว้ยไม่เคยไปก้าวร้าวแกไม่เคยไปยุ่งกับแกเว้ยแต่แกทำไมต้องมา บีบผมต้อง ไอ้ที่ตายเนี่ยของไพ่อ่ะ นะที่โดนไปนะก็ยังแกนี่แหละปากไม่ดีนะ ผมบอกให้ แดนห้า ผมจะบอกให้แกไว้ เพื่อนผมก็ดูอยู่นะไอ้ตั้มอ่ะ ตาทองเดียอิสลามอ่ะ เพื่อนผมที่เจอในเฟซน่ะวันเนี้ยเพื่อนผม10 กว่าปีอ่ะ นะ แกแชทไปถามมันดู นะ แกไปถามเพื่อนผมดู ใช่ป่ะ แกมาทำอย่างนี้ไม่ถูก ผมไม่ได้มาอยากดังหรอกเลยป่ะ แต่แกมาทำอย่างนี้มันไม่ถูก แกมาด่าผมแล้วแกมาว่าผมแล้วแกก็มาบล็อก แกนักเลงแบบไหนวะ แกโตแล้วแกไม่ใช่เด็กน้อยใช่ป่ะถ้าแก17 18ผมจะไม่ว่าเลยผมไม่ถือสาหรอก เพราะแกวัยรุ่นงี้ไม่มีความคิด อายุแกก็ปาไป30แล้วมั้ง มีลูกมีเต้าแล้ว มั้งเอาเชื่อผมไหม อย่าเอาเวลาว่างมาหาเรื่องคนอื่นเลยใช่ป่ะ
ว่า โทรห้าหนังใต้ไม่ว่าง
ผมไม่กลัวแกหรอก ผมบอกให้ แกโทรมาหาผมนี่แกโทรมาถามผมมาบอกผมเลยผมไม่ทำอะไรให้แกปะ แกทำแบบนี้แกมาขี้ รถใส่ผมเลยที่ว่า โอ้ สมอง แกยังมีแต่หัวไว้ตัดผมดิแกมีความคิดด้วยดิแกก็โตแล้วนะ ผมฝากบอกแกหน่อยนะแกดูอยู่แกขอเป็นเพื่อนผมก็ได้แกมาบอกผมก็ได้ผมไปทำอะไรแกวะผมอยากรู้เหตุผลแค่นั้นแหละอยู่ๆคนเราจะมาด่ากันได้ไงวะ ใครที่เข้ามาดูนะครับแชร์ให้ผมด้วยครับ เดี๋ยวผมจะแท็กไปเฟซเขาแต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะรับหรือเปล่านะ เพราะอีกเฟซหนึ่งที่เขาคอมเมนต์มาเขาบล็อกไปแล้ว
ไข่ นะ
อาทิตย์มนัสดีครับ
โทรหามันไปว่าเองบอกว่าห้าไข่ ห้าโทรหามันไปว่าไข่
ผมคุยกับแกนะผมเปลืองน้ำลายด้วยผม
กูแล้วกูแล้วกูแล้ว
เอาเวลาไปทำมาหากินผมนี่ว่าใช่ปะ
โรด
ผมก็ต้องมา ผมไม่อยากยุ่งหรอกไม่อยากมาอะไรแกหรอก ผมก็อยู่ของผม ผมก็ไม่มีอะไรมากครับ ใครเข้ามาชมครับแชร์ให้ผมด้วย สวัสดีสามชาบุขัน สวัสดีเอ็มสอง สวัสดีตั๊กต้าสวัสดี สวัสดีแอนสวัสดีทุกคนครับ สวัสดีช่าง แบงค์ครับ
จริง
ตั้มมันเจอแถว
นี่ก็ฟังข้าวแรกเลย
เนี่ยพี่เนี่ยเพื่อนผมเพิ่งคอมเมนต์เนี่ยข้างใต้เนี่ยที่ผมเจอเนี่ย ปล่อยแม่งเถอะ เราอย่าไปลดตัวไปหาพวกนี้เลยมันไม่มีการศึกษาไอ้พวกนั้นมารยาทไม่มี เราทำของเราให้ดีเราลายเราก็ลายได้ตัว เราไม่อยากไปลายเอาจิตใจเราไปลายตามมัน สวัสดีน้องชาย พยายามจะมาทำให้เราเป็นเขามองพวกเราเป็นคนขี้คุกเป็นอะไรเงี้ย เป็นตัวสร้างสวะสังคมไหมฮะเราก็อยู่ของเรานะ สวัสดีมืดพระบาท แชร์ด้วยแชร์
พี่เด่นบอกปล่อยมันจะไปสนใจนักเลงขี้ตีนแต่เขานักเลงคีย์บอร์ดเราทำมาได้ดีป่ะ เราทำมากินดีกว่า
ฝากด้วยครับทุกคนแชร์ผมหน่อย
ใครมา แม่ใครมา
ผมไม่อยากไปวุ่นวายเขานะ ใครทำผมตอนนี้ผมไม่สู้หรอกผมแจ้งความอย่างเดียวอะ จริง ผมทำงาน
ใครมาแม่
ทำมาหากินผมมาหาเรื่องผมนะ ผมเลิกสู้คนแล้ว ผมกลัว ผมขี้เกียจเข้าคุกผมเบื่อ อย่ามายุ่งกับผมเลยป่ะคุณอาทิตย์ ผมไม่อยากใช้แบบ คำที่มันไม่สุภาพนะ มันจะเป็นเยี่ยงอย่างต่อเด็กรุ่นหลัง มัน จะเป็นที่ สังคมเขาประณามว่าคนคุกไม่ได้รับการฝึกอบรมคนที่เคยทำผิดจะไม่ได้รับโอกาส ผมอยากให้คนเขามองพวกผมให้โอกาสพวกคนอย่างพวกผม คนที่เขาเคยพลาดไม่มีใครก็อยากจะเป็นอย่างพวกผมหรอก ไม่มีใครก็อยากจะทำผิดกฎหมายหรอกผมบอกให้ แต่พยายามแกก็พยายามอย่ามายุ่งกับผมอย่ามาบีบเลย ผมขอร้องนะ สวัสดีบิ๊ก
ไปมากินข้าวเร็ว ข้าวเสร็จแล้ว
ใครมีความคิดก็ลองคิดดูว่าผมพูดถูกหรือผมพูดผิด
ห้ามเทน้ำเหมือนไปนะ เดี๋ยวว่าที่
สวัสดี ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมครับผม
ก่อนเองนะเนี่ย
ใครชมอยู่แชร์ผมด้วยคนละแชร์ครับ ถึงคนที่มาคอมเมนต์ว่าผมหน่อย อาทิตย์มานัดดีครับ มานิดดีอะ
มานะดี
มานะดีอะอาทิตย์มานะดีนะเจ้าของเฟซที่มาคอมเมนต์ว่าผมอะ
มานี่ ยายเป่าให้
ผมถามเพื่อนๆหน่อยทุกคนในเฟซเนี่ย
ไว้เฉยนะ
เราถ่ายรูปเราไป
ไปถอดเสื้อออก
โพสต์ในเฟซเรามันผิดมากเปล่า
เดี๋ยวมาไปเล่น
มันอย่างนี้อ่ะ
ใช่ป่ะ คุยกันดิไม่พอใจอะไรมาคุยกันนะถามก่อนผมไปทำอะไรพวกแก
ไม่ได้
ผมผิดถ้าผมทำผิดผมขอโทษเลย
ไม่ได้
ผมขอโทษแกเลยแต่ผมทำอะไรแก ผมโตแล้วผมมีเหตุผลนะ
ยังลีลา
ไม่มาว่าผมไม่มายุ่งพวกผมผมไม่ยุ่งกับใครหรอกเชื่อผมดิ ผมก็อยู่ของพวกผม พยายามอย่ามาอันนี้พวกผมเลย ผมให้เกียรติทุกคนน่ะผู้ชมเพื่อนในเฟซ ทุกคนนะไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนในเฟซทุกคนที่ผมคุยด้วยผมเดินผ่าน ผมไม่เคยมองข้ามใครนะเว้ย แกก็สมควรจะให้เกียรติคนอื่นเขาบ้างใช่ป่ะ
เราไม่ได้แกล้งหน่อยเงาเลย
แกมาคอมเมนต์ แกคอมเมนต์คนอื่นคอมเมนต์ดีๆเลย ถ้าผมโพสต์อะไรไม่ดี
แก้ผ้าแก้ผ้า
แกก็มาด่าผมได้อันนี้ผมไม่ได้โพสต์อะไรเกี่ยวกับแกเลย
นี่ไงเขาเรื่องนับหมื่นนับเดี๋ยว โน่นแม่มา
แกลองไปคิดพิจารณาดูนะใครที่เข้ามาชมนะแชร์ให้ผมด้วยนะคนละแชร์
ยัง
อาทิตย์มานะดีครับผม
ปิดรถเก๋งมากองแต่มาตวงอย่าลื้อนะลื้อ คุก
ฟ้าแชร์ให้พี่ด้วยนะ แท็กไปคนชื่ออาทิตย์มานะดีเขาเป็นเพื่อนหนูป่ะ เปล่าเนี่ยก็ถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ลงในเฟซพี่แล้วก็ เขาก็มาคอมเมนต์ว่า แล้วเขาก็มาบล็อกออกพี่ก็เลยไลฟ์สดหาหน่อย ให้แชร์ไปหาหน่อยเขาบล็อกแล้วติดต่อไม่ได้
ถ้ามึงลองออกเลยมึงจะโดนหมด
ติดต่อไม่ได้
เจ้าลิน
เขามาหาเรื่องไงดิ
ไปกินข้าวเย็นแล้ว
เอาข้าวมาเลย
ไม่ได้มึงไม่ได้เลย
นี่
เจอนักเลงภูเขาทองมาหาเรื่อง
มึงชอบ
เราก็ไม่ได้อยากมีเรื่องหรอก
แกะ โลเท่าไหร่ไม่รู้
ถ้าเราไปทำอะไรเขาเนี่ย
ไอ้ตังมาว่าจัดยังไงอะไรได้ออกมาตลอดนี้
โอ้
ว่าต้นแรงแรงว่า
ปิด แต่คือแบบ เราฟังคนโตใช่ปะ
ไปครับออกมาสุพรรณแล้วก็
ถ้าผมอะ
เขาบอกเขาเครียดนะ
ใช้สันดานผมนะใช้นิสัยเก่าผมนะ แกไม่ได้มาคอมเมนต์ด่าผมหรอกไม่ได้คอมเมนต์ว่าผมหรอก
มีโทรศัพท์
นี่ผมมีพี่
เดี๋ยวมาลูก
ใช่ปะผมมีคนใหญ่คนโตเป็นรุ่นพี่รุ่นอะไรเขาคอยอบรมคอยเตือนคอยบอกผม คอยให้โอกาสผม เป็นคนดีทำตัวเหมือนคนอื่นๆเขา
ข้าวมันยังไม่ลงก็
ทำมาหากินสุจริต แต่แกพยายามจะบีบให้ผมกลับไปใช้นิสัยเดิมๆเว้ย พยายามจะทำให้สังคมมองคน เป็นคนเลวเป็นคนขี้คุกเป็นสวะสังคมเว้ย
หยิบน้ำตู้ขวดนึง
แกก็ไปคิดใหม่เว้ย
เย็นแล้วถึงจะไปคุกที่แล้ว
แกลองใช้สมองอันน้อยๆของแก ไต่ตองแล้วคิดดูว่าแกทำอ่ะมันถูกเปล่า การที่แกมาหาเรื่องคนอื่น
เสพยาเสพ
ถ้าแกเด็กวัยรุ่นผมจะไม่ว่าเลยป่ะ
ไปกูรู้แล้วนะ
ใช่
น้ำขวด
ผมรู้ ว่าผมทำอะไรแกไม่ได้หรอกเพราะแกไม่ได้อยู่แถวนี้แกไม่อยู่เขตนี้ แต่ผมแค่อยากรู้ว่าแกอยู่ตรงไหนแค่นั้นแหละ
บอก
แชร์ให้ผมหน่อยครับ ใครชมอยู่ นางฟ้าแชร์ให้พี่ด้วยนะ ปิ๊กแชร์ให้พี่หน่อยคนละแชร์
ไม่เอา
ใครที่กำลังชมอยู่ครับผมขอคนละแชร์ครับ ฝากถึงนักเลงภูเขาทองครับ
ก็
อาทิตย์มานะดีครับผม
ถ่ายรูปหนูอีก
นี่ผมก็ ไม่มีอะไรมาก
เยอะแหละ
เปลืองน้ำลาย
น้ำลาย
ไม่ใช่เรื่อง
โอเคดี ไปไหน
นะ
นั่นกูให้มึงน้ำ
อามไลน์แชร์ให้พี่หน่อย
โอ้ล้างมือหนูอีก
ใครเข้ามาดูแชร์ให้หน่อยนะ
ล้างมือนะหนูอีก
สวัสดีครับน้องพลอยตามานครับ
พอใจ
ฝากถึงนะ นักเลงภูเขาทองนะ อย่ามายุ่งกับผมเลยใช่ปะ คุณ เอาคุณมีคิดแล้วก็ไปพิจารณาดูว่าการที่เราไปคอมเมนต์ว่าเขาอะโดยที่ เราไม่ใช่เพื่อนเขา มันถูกหรือมันผิดนะ อายเด็กน้อยมัน นะทำตัวอันธพาลมันอายเด็กน้อยเขาเกเรมันเราโตๆแล้วไม่ใช่เด็ก
ไม่มี
จะอะไรใครก็มีเหตุผลหน่อยนะให้ฟังดู
กินข้าว
ขึ้นหน่อย ให้ทำตัวเป็นกุ้ย
จ้า
ข้างถนน
จ้า
เหมือนเวลาแกไปคอมเมนต์ด่าใครคนอื่นเขาอะ
จ๋า
ทำตัว มันตัวแกหรือเปล่าที่แกทำอยู่อะอาทิตย์
จ๋าไข่พะโล้อ่ะ
เห็นไหม
นะเขียนแล้ว
ใครชมอยู่แชร์ให้ผมด้วยนะขอคนละแชร์ครับผม
ได้จ๋าทำมันไม่อุ่นให้ไม่เสีย
ผมเบื่อ นักเลงคีย์บอร์ด ไม่ใช่นักเลงแล้วนี่ไม่ใช่นักเลง นี่มัน หาคอมเมนต์ด่าคนนู้นด่าคนนี้มัน ว่างงานไม่มีอะไรทำคงจะอายหรือเปล่าหรือแบบคงจะ กลัวเขาเห็นหลักฐานมั้งรีบบล็อกเฟซที่ คอมเมนต์ ไอตูน หน้าไหลออกเมื่อกี้ พิมพ์ด่าใครใครว่าทำได้แต่จะทำให้มีเหตุผลหน่อยแค่นั้นแหละนะ อยู่ลพบุรีครับมาเที่ยวลพบุรีครับผม มาตีใกล้ สวัสดีครับน้องฝนครับผม ใครดูอยู่แชร์ พี่ด้วยฝากถึงนักเลงภูเขาทอง
โอ้ย
ชื่ออาทิตย์มานะดี เฟซเขานะ ยืนถอดเสื้อหลักรูปหน้าเฟซมันนะ ข้างข้างเป็นบ้านยืนอยู่หน้าบ้านไม้สอง ข้างล่างยกสูงพี่ดูหน้าเฟซมันเขาไปส่องอยู่ อันนี้มันบล็อกไปแล้วเข้าไปดู ไม่ได้ ครับผมขอบคุณมากครับ